44年前、スケソウダラ漁には浦臼に移り住んだという。
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year Merry Christmas จบไปแล้วเนาะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ มาอีกแล้วคนมักอ้างค่ะ คนมักอ้างยายดอกชาแนลไงคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งสักก่อนจ้ะ หอยนางรมไปใส่ละหอยนางรม เพิ่นลี่เพิ่นลี่เพิ่นเล่นซ่อนแอบค่ะ เดี๋ยวคนให้เบิ่ง เพราะว่าจะกินอยู่แล้วนี่ หัวหัวนี่เอาตัวยังไงบอกเอฟนี่ มีหลายแนวอยู่แต่ว่าใส่เอาซ้ำประมาณนี้มีหลายอยู่อ่างซ้ำนี่ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายดอกสิกินอ่างเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่กินข้าวแล้วก่อนให้ไล่เราไปอาบน้ำ เพราะว่าต่างคนต่างกรรมต่างเวลา นั่นแหละนางมีความสุขนางก็หัวเราะได้เด้ เพราะว่าหยัง ปีใหม่จักสิไปไสจ้ารถกระติด โคโรนาเขาก็แฮงว่าอิหยังก็โควิดตายมื้อละ300-400พะนะแม่นบ่บูเราเว้าเขาแบบฟังข่าวไทยมื้อละ2-3คน แล้วว่าเราเป็นคนญี่ปุ่นเราได้ฟังออกก็เลยบ่อยากเถียงเพิ่นค่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า พะนะคนมักอ่าง เป็นตาแซ่บนำยายดอกบ่ จะกินเบิดบ่บ่เดี๋ยวสิเอาไปกินทั้งห้องแต่ว่าสิกินอยู่นี่ก่อนอ่างก่อนอ่างก่อนคนมักอ่างจ้า นี่แหละมึงดูแซลมอนแซลมอนพะนะแซลมอนหัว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  สุดยอดเลยไล่ทางเลยก็เป็นเสือร้องไห้ก็เป็นเสือน้องเสือด้วยหยัง ว้ายพี่น้องจ๋าเบิ่งดู อันนี้ก็อันเขาเอิ้น หอยนางรมแล้วโอ้โอ้นั่นนั่นลืมเอาหยังมาใส่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังใส่เนาะตอนกินหยังก็น้ำพริกเผาค่ะลืม ลืมลืมลืมขอโทษค่ะ อันผักก็สิมีผักคุณเลิศค่ะก็มันสิบ่เข้ากัน แต่สิเอามากินขึ้นมาอ่างอยู่ดอกค่ะ แต่อ่างแบบนี้ก่อนอ่างแบบนี้ก่อนอ่างหน้านี้ก่อน ครัวกับหกก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง บ่เก็บบ่เมียนน้ำใหญ่ เนาะค่ะเนาะซ้ำนี้ก่อนเนาะดีบ่เดี๋ยวกินให้เบิ่งจังอ่างอีกเทื่อนึงคนเฮาน่ะ อ่างโดนหลายเพิ่นก็สิเบียพะนะ <laughs> I love you I love you อันสวัสดีปีใหม่และ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกบ้านทุกกำลังใจทุกอย่างที่บ่แม่นบ่แม่นอันเมื่อทุกคนเซ่ไก่ทั่วโลกค่ะ every people every body มินาซัง สุมูสุคนล่ะค่ะ มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินทองก็หากันเอาเองนะคะ หาไผหามันนะคะ I love you bye bye กิง see you เดี๋ยวค่อยกินให้อ้าง